สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แทงแมนทีวีวันนี้มาพบกันในแมตช์การปล้ำระหว่าง BROCK LESNAR ปะทะ JEY USO ครับผมในศึก SmackDown Live นะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งชิงกระเบลแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ อยากดูคู่ไหนแมตช์ใดบอกมาได้นะครับ ถ้าจัดได้จะจัดให้ชมนะครับผม สำหรับ ตอนนี้นะครับเรามารับชมแมตช์การปล้ำกันนะครับเอาละครับผมเริ่มแล้วครับ
The most decorated
ทั้งสองฝ่ายเดินเข้าหา
of all time, Brock Lesnar is perhaps the most dangerous man to ever set foot in the W W E ring.
บล็อกจับ โอ้โห slam ไป เผา slam จับกดกรรมการนับหนึ่ง
Striking ability and a famous
ยังทนได้สบายๆครับจิม บล็อกลุกขึ้นมาครับผม
Jey Uso is so explosive in the ring, guys.
จับจิม
He can hit you with a splash,
เสียบ suplex ไปครับโอ้โหหลังแอนเลยฮะจิม
tap on a devastating submission, a super kick party.
หลังแอนเตะ
And while he's dished out a few hangovers with his brother Jey Uso, he's more than capable of throwing a super kick party
อ้าว จิมหลบได้ จับบล็อกเลสเนอร์เวียงเด้งกับเชือก ตบไปหนึ่งทีเอาไม่เป็นอะไรฮะ
What have we got here?
จับยกแล้ว power slam ไปอีกครับจับกดกรรมการนับหนึ่งเอ้ยยังไม่ได้นับครับผม
I don't think his opponent was expecting that.
จิมยูโซยังทนได้สบายครับทุบครับผม
Good night.
จับจิมเวียงไปเด้งกับเชือกครับเอาชนกันหัวโขก headbutt ไปหนึ่งทีครับจับยก
Tough situation to be in right here.
ยกแล้วเดินครับ เอาไปอันยันจาก turnbuckle แล้วโยนทิ้งครับผม จับจิมยูโซลุกขึ้นมาครับจิมมี่ยูโซ เอาแล้วโดนจิมเตะครับผม
He's one step ahead there. Technical know-how on display.
เอาบล็อกหลบได้ครับผม reverse ได้คอมแล้วต่อยทุบต่อยต่อย ต่อยเฮ้ยฟันศอกฟันศอกครับผมทุบทุบครับทุบกดครับผม ช่วยไปกดดันอ้าวเอาติดเชือกติดเชือกติดเชือกบล็อกติดเชือก <laughs> อ๋อจับจิมจิมลุกขึ้นมาแทงเข่าใส่จิมครับผม เตะ ทุบไปที่หลังจิมฮะตอนนี้บล็อกเลสเนอร์เพิ่งจะกลับเข้ามาในวงการอีกครั้งนะ
Lesnar delivered with frightening
ครับผม
but Brock is feeling it. Good luck to you.
และ มีมีปัญหากับโรแมนเรนอยู่นะครับแล้วก็ จิมจิมยูโซกับเจยูโซนะครับมีปัญหากันอยู่ครับผมตอนนี้บล็อกจะเปิดศึกกับสามคนนี้นะฮะเอาละฮะแล้วบล็อก
Few
จับจิม
unlike some men in W W E, and I totally respect that.
ยกใส่ ทิ้งลงไปครับผม
He just wants to get in the ring and get down to the business of winning.
เป็น superplex ลง ไปครับ จับจิมมี่ลุกขึ้นมาครับต่อยเอาจิมบล็อกต่อยกลับครับผม
Jey Uso.
โอ้โหกระโดดหมุนฟันศอกครับบล็อกไม่เป็นอะไรมากเอาจับบล็อกเวียงเตะไปที่หลังบล็อกเลสเนอร์จับกดกรรมการนับ นับหนึ่ง ได้หนึ่งเดียวครับผมอย่างทนได้สบายๆครับบล็อก จิมจับบล็อกมา
There is no way that is gonna topple the beast incarnate.
ศอก ศอกไปที่หัวครับ ผมศอกครับ ผม
I gotta agree with you, Corey, on that one.
สามครั้งครับ จับบล็อกเลสเนอร์ลุกขึ้นมาเล่นงานต่อครับผม ทีครับผม
Right to the midsection.
ต่อย อ้าวบล็อกบล็อกจากจิมมาได้เหวี่ยงทุ่มลงไปครับ แล้วหักหักแขนเอาไม่ได้หักแขนครับศอก ศอกเข้าไปที่ซอกคอครับผมสามทีครับ
Now we got a
อ้าวอูโซ อูโซมากวนเอา
As you mentioned, some competitors are mostly
จิมฮะอ๋อ อ๋อ นี่จิมยูโซ
maybe even all talk.
อ๋อเมื่อกี้เจ เจยูโซลืม ไปครับผมจำผิด
But with Brock Lesnar, there's no need for that at all.
ขอโทษนะครับ คนนั้นเจยูโซ คนนี้จิมยูโซโอ้ยขออภัยฮะ
His offense and his in-ring record do all the talking.
จำผิดครับผมขอโทษขอโทษจำผิด
All
อ้าว เจกระโดด clothesline จากข้างหลังครับผม
Beast show He ain't sleep.
เอากระทืบใส่บล็อกครับผม
Talking doesn't make
แล้วตอนนี้เล่นงานบล็อกเลสเนอร์ตบโอ้โหหงายท้องนะครับบล็อก จับกดกรรมการนับ
And he
หรือยังไม่ได้นับครับผมบล็อกยังทนได้สบายๆฮะ แล้วตอนนี้อุ้ย
Jey Uso getting out of that one.
เจ เจศอกใส่บล็อกแล้วเหวี่ยงเด้งเชือกเอาชนกันเองฮะบล็อกจับเจมา
Oh my God.
ใส่ side backbreaker ครับผม
Backbreaker.
จับเจยูโซลุกขึ้นมาครับ
Lesnar with a waist lock.
เอา ครับเสียบพล็อก German suplex ครั้งที่หนึ่งอะ Suplex City ครับผม
Gentlemen. This is where Brock Lesnar is at home.
Suplex City ครับผมครั้งที่ สอง จะใส่เป็น Suplex City ครั้งที่สามครับผม จับกดเลยครับ กรรมการนับ นับครับหนึ่ง สองยังทนได้ครับผมเจ เจยังไม่ยอมแพ้เอาเลยเจเจเจลุกขึ้นมาแล้ว เจยูโซลุกขึ้นมาแล้ว จับบล็อกเลสเนอร์เวียงอาร์ค turnbuckle
Dog and
เตะครับผม โอ้ยเจอบล็อกแทงเข่ากลับครับ เอาจะจะจับเจเวียงเจผลักออกไปต่อย จับบล็อกบล็อกมา
It's locked in.
ดัด
This is a great way to wear down your...
หักแขนนะผมหัก หักแขนเอาบล็อกทุ่มเจเจลงไปเลยครับ
Sure you had it fully locked in.
เอาแล้วครับ ขึ้นคอมอีกแล้ว ต่อยทุบทุบทุบ ฟันศอกฟันศอกใส่หน้าผากทุบทุบโอ้โหท่านี้จอห์นซีน่ากับแรนดี้ออร์ตันเคยโดนจนหัวแตกหมดเลยนะครับผม เลือดเยอะมากทั้งคู่เอาครับบล็อกบล็อกจับเจยกขึ้นมา ใส่เป็น เอฟ ไฟว์ ครับผม ใส่ เอฟ ไฟว์ ไปแล้วจับกดกรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับ BROCK LESNAR ครับผมโอ้โหจัดการด้วย เอฟ ไฟว์ ภายในครั้งเดียวครับผม
Take a look back at the Conqueror laying waste
จังหวะนี้ครับจับ เจทุ่มครับผมจับกดกรรมการนะจะนับยังไม่ได้นับครับผม
his opponent.
จังหวะนี้เจเตะไปที่หลังบล็อกครับผมแล้วจับกด จับกดกรรมการนั้นก็นับหนึ่ง ยังทนได้ครับผมสบายๆแค่หนึ่งจังหวะนี้จับบล็อกลุกมาแล้วตบหงายท้องเนี่ย จิมเข้ามากวนครับผมแล้วจับกดกรรมการนับยังไม่ได้นับครับผม และตอนนี้ครับ BROCK LESNAR จับใส่ Suplex City ไปสามครั้งครับผมเจยูโซแย่นะฮะ Suplex City แล้วกดนะฮะจังหวะนี้ กรรมการนับหนึ่ง สองยังได้แค่สองฮะแต่หลังจากนั้นใส่ ผู้ชนะได้แก่ BROCK LESNAR ครับผม โอ้โห ใส่ German suplex สามดอกฮะ Suplex City ฮะ ยังไม่แพ้ครับผมยังไม่ยอม จับใส่ เอฟ ไฟว์ จอนะฮะเอาแล้วครับผม สำหรับวันนี้ ขอให้สนุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ